สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Timelesslove Tarot Channel นะคะ วันนี้ก็จะมาทำ Random นะคะ เกี่ยวกับความคิดความรู้สึกของเขานะคะ ประเด็นสำคัญในวันนี้ก็คือ ตอนนี้เขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ เนาะเราก็มาดูกันนะคะว่าพลังงานนี้จะเป็นพลังงานของใครนะคะ มาเช็คพลังงานกันนิดนึง อ้าว อยากมา The Emperor มาเลย Hangman พอ The Emperor มา Hangman ตามมา The Sun นะคะ Knight of Cups Four of Coins โอเค น่าจะไม่เอียงแล้วเนาะ The Emperor Hangman The Sun Knight of Cups แล้วก็ Four of Pentacles เป็นพลังงานของความ ความนิ่งนะคะ นิ่ง คิด ชัดเจนมาก The Emperor คือคนคนนี้น่าจะเป็นบุคคลที่มีภาระหน้าที่มากมายนะคะ ที่เขาจะต้องดูแลจัดการ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์เขาเลยต้องใช้เวลาค่อนข้างมาก ใช้ ใช้ความคิดค่อนข้างเยอะ Hangman เนี่ย มันเป็นการคิดท่ามกลางความเจ็บปวดนะคะ ท่ามกลางมรสุมอะไรมากมาย คือต่อให้เจ็บปวดยังไง ก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ ความสัมพันธ์นี้มันก็เลยนิ่งชะงักมากๆ บวกกับความเป็น The Emperor ที่ อืม อย่างที่รู้ๆกันนะคะว่า The Emperor เขาจะมี มีนิสัยที่เป็นผู้นำ อีโก้ของเขามันก็เลยค่อนข้างจะสูงมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นการแสดงออกของเขาเนี่ยมันก็ค่อนข้างเต็มไปด้วยฟอร์มอะเป็นมนุษย์ที่กลัวเสียฟอร์ม ฟอร์มจัดมากๆ ถ้าจะแสดงออกถึงการอ่อนข้อให้กับใครนะคะ แม้กระทั่งความรักนะคะ แล้วมันเป็น The Sun ตรงกลาง ซึ่ง The Sun ในไพ่ใบนี้แม่หมอมีความรู้สึกว่ามันเป็น The Sun ของความห่างไกลนะคะ เห็น เห็นหน้าที่หันออกจากกันไหมคะ คือมันเป็น The Sun ที่เป็นพลังงานของความแบบห่างไกลจริงๆนะคะ ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่าง มีแสงสว่างของตัวเองอะนะคะ แต่ว่ามันก็มี part ของการที่อยากจะไปหยิบยื่นความรักความรู้สึกดีให้กับใครคนหนึ่งที่ตอนนี้เป็น Four of Pentacles Four of Pentacles หมายความว่า เป็นคนที่เก็บเนื้อเก็บตัว เป็นคนที่ค่อนข้างห่วงเนื้อห่วงตัวห่วงพื้นที่ของตัวเองนะคะ เนี่ย คือมันมีความห่างไกลตรงนี้ใช่ไหม พอมันห่างไกลแสงสว่างที่มันทำให้มองเห็นกันแบบเลือนลางอะนะคะ คนคนนี้ก็อยากที่จะไปมอบเห็นไหมคะ เป็นม้า เป็นม้า อยากจะไปมอบถ้วยให้กับคนเนี้ย แต่ว่าคนเนี้ยอยู่ในโหมดที่แบบ เหมือนห่วงพื้นที่ตัวเอง เหมือนเก็บกักสิ่งที่มีค่าของตัวเองไว้นะคะ ไม่อยากจะมอบให้ใคร อยากจะอยู่นิ่งๆ เป็นพลังงานของการที่หวง หวงความรู้สึกของตัวเองได้ด้วยนะคะ ซึ่งแม่หมอมองว่ามันเป็นพลังงานของคุณนั่นแหละเนาะ อืม นะคะ ก็จะประมาณนี้ เราก็มาดูว่าตอนนี้คู่กรณีของคุณอะเขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ ถ้าพลังงานมันใช่เนาะ เราก็ไปต่อ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะใช่ไหมใช่ไหม เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่า คนคนนี้อยากจะมามอบถ้วยให้จริงๆไหมเนาะ เราก็ไปดูสิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณแล้วกันนะคะ โอ้ Seven of Pentacles Nine of Swords Two of Wands Page of Pentacles Chariot อืม มันมีความอยากมาหานะคะ มีความเป็นคนธาตุน้ำ ราศีกรกฎ โดดเด่นด้วยนะคะ สิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณ แน่นอนว่าความสัมพันธ์เนี้ย เขาอยากจะให้มัน มันมีการค่อยเป็นค่อยไป คือเขาอยากจะลงทุนแบบระมัดระวังอะนะคะ มันเหมือนกับว่า ถ้าเกิดเขาลงทุนไปเนี่ย สักวันหนึ่งอะ เขาจะสามารถมองความสัมพันธ์เนี้ยให้มันเติบโตได้อย่างมั่นคงนะคะ เพียงแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนกับปัญหาต่างๆนี่มันแบบขัดกัน ไม่สามารถที่จะคลี่คลายได้นะคะ คนคนนี้เขาค่อนข้างเครียดนะคะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์เนาะ มันถึงได้แบบอารมณ์มันถึงได้ได้ยุ่งเหยิง มันถึงได้ มันเหมือนคนผูกเชือกแน่นๆ แล้วหาทางแก้ไม่ได้นั่นเองนะคะ มันเกิดจากตัวเขาเองด้วยนั่นแหละ เขาหาทางออก เขาเครียด เขาคิดมากกับความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ในระหว่างความเครียดของเขาเนี่ย เขามีการมองนะคะ ยัง ยังถือความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่ ยังมองที่อยากจะเดินหน้าต่อไปด้วยนะคะ ก็คิดอยู่ว่าจะ ว่าจะเข้าหายังไง จะพัฒนายังไง จะเริ่มต้นแบบไหนนะคะ ยังเล็งๆไว้อยู่ แต่ว่าด้วยความที่ ที่อาจจะไม่มั่นใจในบางอย่างนะคะ ก็เลยทำให้เขาเนี่ยเกิดการละล้าละลัง Page of Pentacles เนี่ยมันมีความเป็นเด็กนะคะ ที่อยากจะลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ยังมีความกังวลอยู่ ถ้าในแง่ของความสัมพันธ์ คือเขาอาจจะยังไม่มีความมั่นใจนะคะ ก็เลยได้แต่แบบคิดวนไปเวียนมานะคะ คือมีพลังงานของความที่เด็กมากๆด้วย อาจจะในแง่ของวุฒิภาวะนะคะ ในแง่ของเหมือน เหมือนคนทำผิดแล้วไม่รู้จะขอโทษยังไง นั่นเอง ไม่รู้จะเริ่มต้นแบบไหนนะคะ เป็นไปได้เนาะ แต่อยากมาหาไหม อยากนะคะ เป็น Chariot เลย แต่เป็น Chariot ที่จะมาแล้วแหละ แต่ก็ยังทะเลาะกับตัวเองอยู่ คือ Chariot เนี่ยมันแปลได้หลากหลายนะคะ แต่ในสำหรับเนี้ย ตอนเนี้ยแม่หมอมีความรู้สึกว่า คือเขาก็ยัง ยังมีฝ่ายขาวฝ่ายดำที่เถียงกับตัวเองอยู่นะคะ ถ้าจะมองในแง่ของระยะทาง ไม่น่าจะเกี่ยวนะคะ คือใกล้ไกลไม่เกี่ยว พลังงานความคิดของเขาเนี่ยตอนนี้มันเหมือนกับว่าเขาอยากจะพุ่งมาหาคุณนะคะ แต่ว่าเขา เขายัง ยังตัด ตัดสินใจไม่ได้ ยังทะเลาะกับตัวเองไม่จบนะคะ ในไพ่ใบเนี้ย เออ เครียดมากนะคะ เอาจริงๆเกี่ยวกับเรื่องคุณเนี่ย คือเครียดมากว่าจะเริ่มต้นยังไง แล้วยังไงต่อสามดาบ หกดาบ อืม มันมีการทำร้ายกันแล้วอะนะคะ มันมีการเดินจากกันมาแล้วนะคะ มัน มันเปลี่ยนไปแล้วในสถานะความสัมพันธ์นี้นะคะ สามใบเนี้ย แม่หมอเอามาขยายความคิดของเขาที่มีเกี่ยวกับคุณอันนะคะ มันมีการจาก มันมีการจากกันไปแล้วอะ มันมีการเปลี่ยนสถานะ มันมีการโยกย้ายความสัมพันธ์นะคะ ใน ใน Temperance ใบเนี้ย เห็นไหมคะ มันต่อจาก Six of Swords เลย เพราะว่าสาเหตุมันมาจากการที่โดนทำร้ายอะนะคะ มันก็เลยต้อง ต้อง ต้อง ต้องจากมา ต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ อืม โอเค เรามาดูนะคะว่าความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณมันเป็นยังไง King of Wands Nine of Cups Queen of Cups Five of Wands <laughs> Nine of Wands ธาตุไฟกับธาตุน้ำนี่เยอะมากเลยนะคะ เอาจริงๆคนคนนี้นะคะ ความรู้สึกที่เขามีกับคุณคือ มันเหมือนกับมันยังวุ่นวายอยู่ในหัวนะคะ เขาอะชัดเจนว่าเขารู้สึกดีกับคุณมาก เขาต้องการคุณมาก Nine of Cups เนี่ย แต่ก็ยังหวงความเป็นส่วนตัวของตัวเองอยู่นะคะ คือให้เก้าถ้วยยังไม่อยากให้สิบถ้วยอะคือยังรู้สึกกักๆไว้อยู่นะคะ ถามว่ามีความต้องการไหม ต้องการมากนะคะ ยังอยากจะมีคุณอยู่ในความสัมพันธ์ ยังรู้สึกดี ยังรู้สึกเฝ้ากังวลถึงคุณอยู่อะนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกอะ มันวุ่นวายอยู่ในหัว มันตีกันนะคะ เป็นพวกที่แบบ มีความต้องการคุณอยู่เยอะมากอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ แต่ก็รักตัวเองมากเช่นกันนะคะ แต่มันก็มีพลังงานหนึ่งแวบเข้ามาในหัวนะคะ คือด้วยความที่มันเป็นเก้าถ้วยตรงนี้ใช่ไหมคะ และนี่ก็เป็นหนึ่งถ้วย มันเป็นไปได้นะคะว่าถ้าคุณสองคนมีอายุที่แตกต่างกันนะคะ อีกกรณีหนึ่ง คนคนนี้เขาต้องการความรักจากคุณให้มาเติมเต็มเขาค่ะ คุณคือส่วนที่หายไป และเป็นสิ่งที่เขาต้องการนะคะ ความรู้สึกที่เขามีกับคุณเนี่ย แต่มันก็จะเป็นโมเมนต์ของเด็กที่เอาแต่ใจที่อยากจะได้ความรัก ความสัมพันธ์จากใครคนหนึ่งนี่แหละ แต่ก็ยังจะแบบ วุ่นวายละลาละลังกันอยู่ในหัวของเขาอะนะคะ คือด้วยความที่มันเป็นไม้ออกมาทั้งข้างหน้าข้างหลังอะเป็นทั้งคิงเป็นทั้งไนท์ มันก็จะมีความต้องการที่ต้องการเยอะมากนะคะเขาความรู้สึกที่เขามีให้คุณเนี่ยมันมีไฟปรารถนานั่นแหละ เพียงแต่ว่า มันต้องถูกควบคุมด้วยอะไรบางอย่าง นะคะ คือ ด้วยหน้าที่การงาน King of Wands เนี่ย ถึงเขาต้องการมากมายแค่ไหนอะมันจะถูกกำกับด้วยความเป็นผู้ใหญ่ ถูกกำกับด้วยด้วยหน้าที่ด้วยตำแหน่งอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ไม่สามารถที่จะแสดงออกได้มาก แต่ลึกๆแล้วอะก็เป็น Knight of Wands ที่อยากจะพุ่ง อยากจะแสดงออกไปหมดแม็กอะนะคะ มันก็เลยค่อนข้างจะวุ่นวายอะ เป็นเป็นความรู้สึกที่วุ่นวี่วุ่นวายมากนะคะ ในความรู้สึกของแม่หมออ่ะพอมาดูใต้สำรับเป็นนี้อีกนะคะห้าดาบ มันก็เลยมีการ ถอดใจนะคะ ถอดใจกันไปนะมีการทำร้ายกันไป มีการพังกันไปนะคะ โอเค และเขาคิดจะทำยังไงต่อไปนะคะ สามถ้วยโอ้ไม่ใช่ค่ะ ขอขออภัย <laughs> สามใบนะคะ เขาคิดจะทำยังไงต่อไป เอ้า สิบ ไม้ <laughs> สองถ้วย คือบทสรุปของไพ่นี่ชอบหักมุมนะคะ หลายครั้งแล้วแม่หมอมีความรู้สึกว่าทำไมเขาชอบมาหักมุมแม่หมออยู่เลยเลย สี่ไม้นะคะ <coughs> ชัดเจนว่าสิบไม้ สองถ้วย สี่ไม้ คนคนนี้นะคะ เขาจะสู้ต่อนะคะ ต่อให้มันมี กำแพง ต่อให้มันมีอุปสรรคยังไงก็แล้วแต่นะ มีความอยากจะไปต่อด้วยนะคะ จะอดทนว่างั้นเถอะ เพราะเขามีเนี่ยค่ะ สองถ้วย เขาอยากจะ แลกมันกับคุณนะคะ เพื่อจะเป็นสี่ไม้ สี่ไม้คือครอบครัวนะคะ แล้วสี่ไม้สองถ้วยมาขนาบกันอย่างเงี้ย มีพลังงานของเนื้อคู่มากๆด้วยนะคะ อืม มันก็จะประมาณนั้นแหละ ไม่ได้ขายฝันนะคะ เชื่อว่าทุกคนใช้วิจารณญาณพิจารณาได้นะคะ ว่าคนคนนี้เขาเป็นคู่เนื้อคู่ในแบบไหนเนาะ คือมันมีความรักแน่ๆแหละ เพียงแต่ว่ามันจะเป็น คู่ขอไปค่ะ คือเป็นคู่คู่เวรคู่กรรม คู่ที่มันต้องผ่านในช่วงดราม่าไปก่อน ก่อนที่มันจะโรแมนติก หรือเป็นคู่ที่โรแมนติกก่อน แล้วไปดราม่า แล้วไปโรแมนติก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความความเป็นเนื้อคู่มันก็จะมีอะไรที่ บางคนเนี่ยมาก็แบบรักกันแบบราบรื่นเลยนะคะ แต่บางคู่เนี่ยกว่าจะได้รักกันเนี่ยก็ต้องผ่านอุปสรรคแบบเยอะมากนะคะ แต่ถ้ามาแบบ twin flame soulmate เนี่ยอันนั้นหนักเลย เผลอๆแยกจากกันแบบแยกไปเลยนะคะ <laughs> ไม่ได้กลับมาคู่กันด้วยซ้ำนะคะ อืม โอเค ก็น่าจะพอหอมปากหอมคอเนาะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันมาจนถึงตอนนี้ หวังว่าจะติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ